ไป
เดี๋ยวจะโดนยำแบบตอนเล่นกับคาเลเด็ก
โอเค ไปยิงฉุบ
จัวหนึ่ง ผ่าน
อ๋อต้องจั่วด้วยขอโทษ โจมตีครับ
ปล่อยเลย
ได้ trigger check stand พลัง
ดอทิกเกอร์จัวหนึ่ง ก็เทิร์นจัวอีกหนึ่ง
ก็เป็น มุราคุโมะสายเคกิโวเจอกับทาจิคาเซสายมังกร
บรรพกาล
บาการ
ถ้าเรียกมังกรโบราณมันก็จะออกเสียงง่ายกว่าเนอะ
ใช่ แน่
จิตใจลึกลบว่ะ 7,000 มีตีนำล่องก่อนด้วย
มีน้ำร่องด้วยมีน้ำร่องด้วยไม่มีด้วย
อ่ะตีกิน ตกดอกครับเทคของอีกัวนก๊อกบาสหนึ่งขุดกลับมา ไอ้นี่บวก 5,000
แวนปล่อยครับ
ไดโนคราฟบวก 5,000 แวนปล่อย
ไม่มี ทางนี้ก็ไม่มี
อ่ะตี32แวน
ปล่อยเอ้ยไม่ปล่อยการ์ด
ผ่าน
โอเค
ได้แค่นี้แหละ ใบ
พอ สัตว์นินจาบันนี่วิส
จำผิดเป็นชีกาซึมิทุกทีเลยชีกาซึมิมันอยู่นุบัธมะนี่หว่า
ใช่ ตีอีก๊อก
ตายไปซะ ไม่มีบาร์ที่ขุดไม่ต้องกลัว
ตีแวนตีแวน
ไม่เป็นอมตะปล่อย
พิพลังครับ ผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นจั่ว รู้สึกเหมือนเห็นพี่สะดุ้ง
ดุ้งดิ
ยังไงต้องขยับ ไม่กัน มีตีเสี่ยงชน แต่ไม่มีตัวเล่น ลุยตีแวน 16
16เนาะ คำนวณแป๊บต้องคำนวณกลับต้องนั่งสแต็กครับ โอเคไอ้นี่ตีแปลว่าไอ้คนนี้ถ้าตีต่อจะมี
เออ
พยายามลงมา11แต่โอกาสติดชนแปลว่าเขาจะไม่ทำ กิน3ตัวนี้ลงมาไอ้นี่ลงมาต่อจึกๆไอ้นี่ตี21 2คลิก
อืม
ไอ้นี่มีโอกาสที่จะกินไอ้นี่ต่อเป็น21
อืม
โอเคเราเข้าใจกัน
อืม
งั้นอะไรกาดได้ก็ กาดไปก่อน
โอเค
เฮ้ย คุณทำงี้ได้ไง
กินตัวนี้
อืม
21แวน
อื
21แวน
ม
อ้าวผิดแผนนะดิ
ผิดแผนผิดแผน
<laughs>
Intercept กับการ์ดครับ
ตี กิน3โอมบนโบคิ อ่ะบาสด้วยบาสด้วย
เปิดที่เล็ก
มันต้องมีเหลือดิ28 2 ขี
ไอ้28เนี่ยน่าจะต้องปล่อย อย่าไปยุ่งกับมันเลย
วิ่งชนมัน
ปล่อยครับปล่อยครับ
ออกสิวะ ไม่ออกอีกแล้ว
เฮ้ย ก็ยังไม่โผล่
ตี11
ปล่อยเถอะ
ลูกเล็กลูกน้อยก็เอา limit break ไปเลย ultimate break ด้วยขอโทษ
หมด ละ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว จั่วครับ
ลูกเล็กลูกน้อยก็ต้องเอาอะจังหวะนี้
คาตาบา2หมดยังไง
ไม่รู้สิเฮ้ยตั้ง8ใบไม่หมดแล้วมั้ง
ยัดแปดเลยเหรอ
ก็ไอ้นี่สี่นี่สี่
โหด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 
มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ ใส่คู่กับ break ride มันไม่ work อะมันช้าไป
อืม
เห็นไหมจังตะกี้ยืนตัวนี้ถ้าเกิดจะโต้เกมกลับมันก็ต้องลงตัวนี้แล้วมันรอยืน break ride มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ มือจอกี่ใบเอ่ย
3 4มีแค่4ใบน่ารักน่ารัก
อืม ตรงๆคือมันคงไม่มีตาหน้า
final turn แล้ว
ใช่21ครับ
การก่อนละโว้ย
<laughs> อ่ะตีตีตี
แม่งทิ้งไม่ออกสักใบเลยปล่อย
ไม่เอานะ
เฮ้ยรอด รอดแน่นอนเพราะมันไม่มีอีก
ว่า
wave
ว่าเขาจะตีตัดข้างก็ได้ โอเคอันล็อกตาย
เอาเธอละจั่ว ไหลดู ไม่มีทิกในหลุมเลย
ไม่ต่างเท่าไหร่อ๋อมี2ใบมี3ใบตกเป็น4
แสดงว่าเล่นมาไม่ออกทิกเลย
3ใบมี3ใบ
ขู่ไปแล้วได้อะไรขึ้นมาวะ ประกอบร่างก่อนเดี๋ยว ขู่ไปก็เท่านั้นเลย ได้ไม่ออกก็เท่านั้น
กาดยังไงล่ะเนี่ย
Come on man
รู้ว่ามีในมือลงมา
Come on boy
อ้าว
มีแค่นี้แหละ
อ๋อไม่บวกคี
ตี32,000 คีเดียว
ปล่อยครับ ออกละ โอเคจบเย้
นึกว่าจะไม่ชนะซะละ อะไรวะเฮ้ยแม่งไดไม่ออกเลยเหรอ
<laughs> ไม่ต่างไม่ต่าง
ขึ้นจั่วขึ้นมือหนึ่งใบ ตกแดมหนึ่งใบ
นี่ไงทั้งเกมเนี่ยโผล่มา3ใบ
ไอ้เฮียติดกันอยู่อย่างนี้นี่เอง
นี่แหละ
fuck
นี่ขนาดรีดยังไม่ออกเลยนะ
แต่จริงเด็กเลโททาจิมันก็ทำได้แค่นี้แหละ
เออแต่มันก็แรงนะการยาก
มีจีการ์ดก็หยุดมันได้ไม่เชื่อลองปะล่ะ
ได้เยอะ
7 นาทีไง พี่เริ่มก่อน
โอเคครับ ขอผ่านครับไม่ตัวด้วย
เพราะจำได้มูลาวีท่าแม่งขี้โกงมากเลยจับแวนนอนห้ามไลท์ห้ามตีห้ามลุกไอ้สัสโคตรเหี้ยเลย
เนื่องจะใบกินนิดนึงไง เก็บกิฟไม่ได้
แม่งแบบได้เหี้ยอะไรวะส้นตีนนี่ไหม ไอ้ทำ damage ไปก่อน
ปล่อยครับปล่อย
ได้วะ
ชินอาการเล่นจีไม่ต้องเก็บอยู่ไว้ในมือลืม พอ
อ้ายอะไรเป็นตัวนั้นก็ตีไม่ได้
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
เอ้ยเอาอะ กาดไม่ได้ด้วย
นี่น่ะ พี่เลยจ้ะ
ปล่อย
ได้ทิกเกอร์เช็คฮิวฮิวฮิวพลัง
โอ้ยังจะฮิวอีกอะเอ้ยฮิวมากเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดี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 
โอเคโอเคโอเคหายกันหายกันหายกัน หายกันหายกัน
ค่อยลมดีหน่อย อ๋อโอเค ได้ว่ะ กี่ครั้ง
ไปก็ได้
12ตีกิน ตายครับเทคคอนทาโนไบเกิดใหม่
ปล่อย
ไม่ออก
เฮ้ย
ไม่ออกโดน 14 14 14 14
ก็เยอะไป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 14อ่ะ
14ดิบูท5,000เอง
เออช่างมันเถอะ เข้าเทิร์นจั่ว
บูท5,000เองไม่แรงเลยเลย เอาวะ
มันต้องเล่นแล้วล่ะ
เอาวะ
สกิลเคียกิลงมา
ลืมไปเจอเฮกิใหญ่ให้มันมี2แดมต่อขึ้นเกรด3นี่หว่า
เออ
สงสัยเดี๋ยวต้องพกเด็กจีติดตัวไว้เนี่ย
ไว้ก็ดี
เพื่อหัวร้อนมากๆได้เอามาเล่น ปรากฏเล่นแล้วแพ้หัวร้อนหนักกว่าเดิม
กดเบรก21 21เฮกี้3ตัวจะบวก10,000ครับ
ปลดเบรก
กดเบรก
เดี๋ยวคนทัก2แดมทำไมใช้เทคได้
นี่ไงครับกดเบรกไงครับ
มันไม่เห็นในจอ
โอเค
เนี่ยเห็นละ
โอเคนะ
โดนมาหลายทีแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ21 21ใจเย็นอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน21 21
ปล่อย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 ให้หมด
โอ้มันต้องไหลเว้ย
ไหลว่ะ
คีพลังคีพลังบวก5,000
บวกหมื่น
เอ้ยยืน19เฉยเลย
อยู่จะไปยืน19ซะอย่างนั้น
แต่ไอ้นี่ 26แต่ว่า
26 ขอหมื่น แต่ตีไม่ตายไป4แดม
ใช่ เดี๋ยวนะ แต่มีตัวปัญหา
แน่ใจ
ใช่
ให้คิดอีกที
มันต้องโดนกินตกไม่ใช่เหรอเมื่อมันตกลงจากช่อง เมื่อ unit นี้ถ้า vanguard คุณมีคำว่า เดี๋ยวนะมันโดนตีก็ขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงดิ
แน่ใจ
อ๋อเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเมื่อมันตกจากช่อง R ได้ด้วยโกงอ่ะการอะไรวะ เมื่อ unit ตกช่องตกบอกโซนจากช่อง R จำได้ว่าให้ตีมันตายสมัยก่อน ใครหลอกกูเนี่ย แม่งก็ต้องตีแวนแล้วทั้งนั้นอ่ะ
หิวเอ้ย
เฮ้ ยอยู่เฉยเว้ย อ่ะขึ้นมือ unlock skill คนนี้ขึ้นมือจากเกียร์กิ
ถูกก็เทิร์นโจ
ตัวอะไรวะนะ
อ่ะมาดูกันว่าจะพลิกกระดานได้ไหม
จริงๆถ้าเล่นทรงนี้น่าจะใส่เปิด5หา3ไปเลย
หรอ
ไม่ได้ใช้หรอก
มันกาก
รู้สึกว่าได้ใช้จริง
เปิดหน้าสามไม่ขยะ ตีข้างอ่ะ
ๆไม่นะเฮียกี้ ไปเถอะไป
มีอีกบนมือก็มีอีกใบกลัวอะไรวะ อ๋อมันจะต้องอย่างนี้19แวน
21
ตี กินใบที่1ใบที่2ใบที่3
โดด
บวกหมื่นบุคีเทคบาร์1ถูก บาร์อีก1เสย
ก็แรงแหละ
เทคไอ้นี่ถอดโซหนึ่ง ไงแดม บวก 4,000
เฉยเลย โอเคปล่อยครับ2 คลิก
28,000 2คีนะ
ปล่อย2 8 2
ไม่โกงด้วยแล้ว อ้าไม่ออกอีกแล้ว
ไม่นะ
ตัวดิ
ไม่นะ
11
ช่างมันเถอะ หิวเผา
เฮ้ย
ให้มันจบ จุด
ผ่าน
ให้มันจบที่กระดานนี้
เอ อมันจบที่กระดานนี้
ให้มันจบที่ทิกนี้เลย
อะไรเนี่ย ขอนับก่อนเฮกิเหลือกี่ใบหนึ่ง
น่าจะเหลืออีกตั้งเยอะไม่ใช่เลย
สอง เพื่อบางทีมันชอบแบบติดไง
ออกแค่ไม่กี่ใบเอง
skill โซ่ออกสองครับ
<laughs> อ๋อมันคือรีดทีเดียวได้2ใบนี่หว่า
กิวเฮกิลงมาคว่ำจากตัวเดิมหงายคืน จึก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  ไปยืนเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอคำนวณบอร์ดก่อน
ไม่ยากต้องคำนวณบอร์ดอย่างเงี้ยแหละ
ใช่20 21ได้แหละ เสร็จแล้วล็อก จะบวกหมื่นบวกหมื่น ลงมาปลดล็อกครับ ล็อก
ฮ่าฮ่าโดนจนได้
อืม
กูรับได้แค่2แดมเฮียอะไร
รอรับพลิกไปลูก
<laughs>
31 31เฮ้ย
5,000
ไม่ได้แล้วล่ะ31 31
โยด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  stop right there
เฮ้ย
ไง dam ไม่ได้
หวาน
ปรากฏ stand เฮ้ย
ไม่ได้
ยืน16
ต้องออนข้างต้องออนข้าง มันไม่มีตัวตีหมื่นไงถ้ามีตัวตีหมื่น
ไม่มีอะดิมีมันมีอะไรมันโดนกระทืบไปแล้ว
เออ เอ้ย มือสองใบก็ต้องตัดข้างไม่ตัดไอ้นี่หรอก
<laughs>
รู้ละเริ่มรู้ละ โอเค skill ของเฮกิคนนี้ขึ้นมือหนี
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะโดนตีตายแม่งเกิดใหม่ทั้งนั้น
งงเลย
ไอตัวนั้นเหรอ
ใช่ใช่
ไอตัวที่พี่ตีใช่ไหม
มันอะไรนะ
มันตลกอ่ะ
เมื่อมันตกลงดอกจากช่องเลียแต่ไม่ได้บอกสาเหตุอื่น
ไม่ได้บอกว่าต้องไปฆ่าคอนไง
ขากล้องไว้
โทษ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 
แม่งไม่ได้บอกเป็นอย่างอื่นด้วย
เหมือนกล้องตำแหน่งมันเลื่อนเดี๋ยว จั่วแล้ว
ว่าแหละ
มี PG ไหมครับ
น่าจะตายอย่างเข็ดเลยมั้ง
แล้วกดตีกัน
เล่นผิดใช่น่าจะเล่นผิด แทนที่ จะปลดล็อกเฉยๆแล้วมาตี
อืม
ดันไปเอาคาวสองข้าง
เออ อ๋อจะได้ใช้เทคฮิโทธรรมะต่อใช่ไหม
จบเลยชีวิต เล่นผิดเล่นผิดเล่นผิด ยอมรับยอมรับเล่นผิด
เฮ้ย
อะไรยืนมือยืนมือ
ตีกิน บาสหนึ่งเกิด
เท่าไหร่นะ
37,000 สองคี 37,000สองคี PG เท่านั้นที่ช่วยคุณได้ยกเว้นคุณจะมี G การ์ด 2 1 3 1 4 1ได้เดียว
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เออ
ออแวน
แต่อีกได้อีกเลย
ออแวน
ตายตายนี่ตายอย่างเดียวเลย
สามคี
เออ
เออชนะแบบเป็นเรื่องเป็นราวที เจอเด็กจีก็โดนยำเละตลอดเลย
เออกลับมาเลโทก็อื่นๆเลย
โอเคพอละพอละ
อะไรวะละ
โอเค เดี๋ยวให้ทำลิสต์ จะเล่นโชว์แค่นั้นแหละพอละ โอเค